ชาวบ้านก็สงสัยกันว่า
น้องคะน้องบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่นั่งไม่ใช่เพราะว่าคุณอนุโลมให้
มันได้เหรอ เออ
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
จุดกลางเต็นท์ก็คือจุดกลาง
เธออย่าบอกว่าพี่เถียงมากไม่ได้เธอมีหน้าที่เธอต้อง
แค่นี้พี่แค่นี้แค่นี้
คือตรงนี้เป็นทางฉุกเฉินนะคะเอาไว้ให้
ชี้แจงพี่ ก็ใช่ทางฉุกเฉินคำว่าทางฉุกเฉินใช้ในกรณีฉุกเฉินแต่นี่พี่ถามว่าฉุกเฉินไหม
นี่ครับครับผม ไม่ปกติเขาห้ามนั่งอยู่แล้วครับ
ห้ามนั่ง
มันจะมีเว้นไว้ครับตรงนี้จะเป็นทาง
พี่ถ่ายรูปเนี่ยพี่ขออนุญาตผมยัง
ห้ามนั่ง
เออไม่เป็นไรพี่เป็นนักข่าวพี่มีบัตรเดี๋ยวพี่ยื่นได้
คื อ
ไม่ตัวผมไม่อนุญาตอ่ะผมไม่อยากออกสื่ออยู่แล้วไงตัวผมนี่แหละส่วนตัวผม
ปกติ
พี่เอาไปทำข่าวเวลาทำข่าวต้องขออนุญาตด้วยเหรอ
คือปกตินะครับตรงนี้เป็นถนน
อ่า
ห้ามคนนั่ง
อ่า
เพราะรถจะเดี๋ยวเราจะมีรถเก็บขยะวิ่งผ่านเดี๋ยวจะมีรถส่งน้ำแข็งวิ่งผ่านอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่า โอเคแต่พี่เข้าใจแต่ถ้าเธอไม่อนุญาตทำไมเธอปล่อยให้อย่างเงี้ยเธอไม่บอกขอโทษครับไม่ได้ครับ
คือวัน ต้องเข้าใจด้วยว่าวันนี้คนเยอะมากและเราตรวจพื้นที่อยู่เราไม่สามารถจะมาดูทั้งหาดได้ทันเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เธออนุโลมแล้วรถคันนี้มันก็ไม่ควรจะมาในเวลาอย่างนี้ไหมพรุ่งวัน
คือเขาก็มาตามปกติของเขาแหละครับ
โอ้ยอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วพี่สงสัยมากเลยไอ้พรบเทศกิจเนี่ยมันอนุญาตให้วิ่งนี่ตาม คำนิยามของกฎหมายถนนคืออันนี้เหรอไม่ใช่
ถ้าคุณไม่อยากให้ประชาชนนั่งคุณจะทำเป็นจุดผ่อนปลนไว้ถูกต้องไหมคะ
ใช่
แต่วันหนึ่งปกติแล้วจะเก็บทุกชั่วโมงแต่เนื่องจากว่า ถ้าการจราจรติดขัดเป็นจำนวนมากหรือนักท่องเที่ยวมาก ขยะก็จะล้นเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าข้างหลังจะมีขยะค่อนข้างจะล้นเพราะเมื่อวานเขาเก็บไม่ได้จริงๆนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะเราก็ต้องมาเก็บเอาวันนี้ซึ่งไล่เก็บมาตลอดทางอยู่แล้ว
แล้วเหตุการณ์เมื่อวานนะคะที่นักท่องเที่ยวปะทะคารมกับ เทศกิจแล้ว ก่อนหน้านี้คือเขาปะทะคารมกับคนส่งน้ำแข็งก่อนหรือเปล่าคะ
ตรงนี้ผมไม่ทราบนะมีปะทะกับลงกับคนสนแข็งก่อนเปล่าแต่เท่าที่ดูแล้วเหตุการณ์ก่อนที่พวกเราจะมาเนี่ย ก็ประมาณ30เกือบ20นาทีเข้าไปแล้วที่เราจะพามาถึงว่ารถจราจรติดขัดมากอาจจะมีการปะทะคารมกับรถนำส่งน้ำแข็งการพูดจาทั้งสองฝ่ายไม่เข้าใจยังไงผมก็ไม่ทราบเรามีหน้าที่มาไกล่เกลี่ยว่าช่วยขยับให้รถผ่านไปได้ไหม ซึ่งตรงอย่างที่บอกแล้วว่าช่วงที่ผ่านมา รถมาถึงกลางทางแล้วเนี่ยแต่ถอยก็ไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเขาก็ปิดหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่กลุ่มเดียว เขาก็ยังไม่ขยับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเราก็ไม่ได้ว่าไปขอความร่วมมือกันมากกว่า ประมาณนี้ครับเราขอความร่วมมือกันแต่ว่า ในขณะที่ต่างมีอารมณ์ อาจจะมีปัญหาขึ้นมาบ้างนะครับเรื่องนี้เราต้องขอโทษจริงๆนะขอโทษนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยที่มา ว่าถ้าเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับเราไม่มีเจตนาจิตไปเข้าข้างรถน้ำแข็ง หรือไปเข้าข้างผู้ประกอบการใดๆทั้งสิ้น เรายึดตามหลักของกฎระเบียบของเทศบาลเป็นหลักครับแต่ก็ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวบางแสนพวกเรางานเทศกิจเทศบาลเมืองแสนสุขยินดีให้บริการนะครับและให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง